รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เวลาก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่ว
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราสองคนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวการเกษตรที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอ
กันเกษตรกรสุขสันต์
ค่ะ
ขุขันธ์นะคะ กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะพี่กิฟต์คะพูดถึงยางพาราทางภาคอีสานนะคะ ก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ หลาย ๆ พื้นที่ก็สามารถที่จะเปิดกรีดได้แล้วด้วย
ถูกต้องค่ะและยางพาราในภาคอีสานนะคะบางครั้งเนี่ยเกษตรกรหลายๆรายนะคะอยากจะเริ่มปลูกยางแล้วแต่ว่าเรื่องของพันธุ์ยางตอนนี้ถือว่าราคาสูงมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ หลายอย่างนะคะที่เกษตรกรต้องคำนึงถึงถ้าหากว่าต้องการที่จะเข้ามาอยู่เขาเรียกว่าในวงการยางพารานะคะ
ค่ะ
นอกจากพันธุ์ที่ปลูกแล้วในการเตรียมตัวเตรียมพร้อมก็คือสภาพพื้นที่และที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ณวันนี้เกษตรกรจำเป็นจะต้องมองก็คือปัจจัยการผลิตต่างๆนะคะ ในเรื่องของปุ๋ยนั่นเองค่ะ เพราะว่าปัจจุบันมีให้เลือกมากมายทีเดียวนะคะ
ค่ะ
การที่เกษตรกรวางแผนเลือกที่ดีก็นั่นก็จะเป็นที่มาของการลดต้นทุนการผลิตได้ค่ะ
ค่ะอย่างเช่นเรื่องของปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมนะคะเกษตรกรเองก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องราวของปุ๋ยที่มาช่วยปรับปรุงสภาพดินนะคะและทำให้ต้นยางพารานั้นเจริญเติบโตเพื่อที่จะได้น้ำยางคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เกษตรกรต้องสำรวจความสมบูรณ์ของพื้นดินค่ะว่าแร่ธาตุตัวไหนขาดนะคะ เราจะได้เติมแร่ธาตุเฉพาะตัวที่ขาด ตัวที่มีแร่ธาตุสะสมอยู่ในดินแล้ว ก็ควรที่จะหาอย่างเช่นกรดซิลิคอน ช่วยสลายแล้วก็คลายความอัดแน่นของดิน แล้วทำให้แร่ธาตุเหล่านั้น สามารถดูดซึมเข้าสู่พืชได้ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญนั่นก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะซึ่งถ้าจุลินทรีย์มีชีวิตอยู่ในดินแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ช่วยในเรื่องของสภาพดินให้มีชีวิตชีวา ต้นพืชสามารถที่จะดึงแร่ธาตุอาหารนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เกษตรกรจำเป็นที่จะต้องมี และสำคัญที่สุดคือเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเกษตรกรคนเก่งของเรานะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์โดยท่านดรอนันดาโรดมท่านนายกสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย
ค่ะ
จะพาพวกเราไปพูดคุยถึงเทคนิควิธีการของเกษตรกรชาวสวนยางพาราในวันนี้กันค่ะ
ค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตกรดซิลิคอน
ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพื่อเกษตรตราแพลนทิโก ปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่จะเห็นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพารา เมื่อประมาณสัก14 ปีก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่นี่ก็เป็นบ้านปลือเหมือนกัน
ครับ
ตำบล
บ้าน
ปรือใหญ่
ครับ
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะ
ศรีสะเกษ
ซึ่งก็ ขุขันธ์ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะครับอยู่ในเขตที่มีฝน
ครับ
แถบที่กับทางขุนหาญมั้ง ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็มีการปลูกยางกันเยอะ แปลงของคุณ สมนึกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นแปลงยางที่ตรงนี้5 ไร่ของคลิปนะฮะ แล้วก็ถ้าดูการเติบโตได้ดีมากนะยางแค่10 กว่าปีนะฮะต้นยางก็ สูงนะฮะแล้วก็ร่มรื่น นะแล้วก็ประกอบตอนนี้ราคายางดีนะแต่ว่าคุณสมนึกเนี่ยนะไม่ได้ขายเป็นยางแผ่นนะฮะ
ครับ
ก็ขายเป็นน้ำยางแห้งนะฮะแล้วก็ส่งตลาดคือไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับ
นะดูแลรักษาแล้วก็กรีดนะแล้วก็ เมื่อมียางลงในไอ้ตะกงอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็2 เดือน 2 วันก็เก็บ
ครับ
นะครับปล่อยมันแห้งเพื่อเป็นก้อนไง
สองวันเก็บ ครับ
แล้วก็ส่งขายที่ตลาดเลย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้นะเป็นรายวันเลย
ค่ะ
ซึ่งหายากนะในภาคอีสานที่จะมีพืชที่ให้ได้รายได้ทุกวัน นะครับแล้วก็ปีไม่ต่ำกว่า10 เดือน ได้แน่นอนเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้านาข้าวใช่ไหม5 เดือน 4 เดือน อ้อยในประมาณปีใช่ไหมครับมันก็ประมาณปีหนึ่ง10 เดือนอย่างต่ำ ยาวมากเลย
ครับ
ความเสี่ยงสูงแต่ยางไม่มีเสี่ยงแล้ว
ครับ
ฝนแรงมันก็อยู่ได้ นะฮะ น้ำท่วมตรงนี้ไม่ท่วมอยู่แล้วน้ำท่วมไม่แช่ก็อยู่ได้ไม่ตาย
ครับไม่ท่วม อืม
เกษตรกรใช้แรงงานในครัวเรือนกรีด
ครับ
นะฮะไม่ต้องอพยพไปหางานที่ไหนเลย นี่คือสิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของการปลูกยางในอีสานเมื่อ 20 ปีก่อน
ครับ
วันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมคิดก็ต้องถามทางคุณสมนึกและก็คุณ
ค่ะ
สุภา
สุภา
สมภานะครับซึ่งเป็นภริยานะครับแล้วก็ถามคุณสุกัญญาเรื่องปัญญาการผลิตนะผมก็จะเป็นประโยชน์มากครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มจากที่คุณสมนึกก่อนนะคะอยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องของการทำสวนยางพาราที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมปลูกยางมาก็ผมว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเพิ่งเจอนะผมว่าอย่างนี้ครับงานมันสบายสบายแบบไม่ลงทุนมากนะครับ อืม แบบเราใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวยาอะไรเราไม่ต้องใช้ผมว่าอย่างนี้มัน
ไม่มีโรคแมลง
สบายครับแต่ช่วงแรกๆผมก็เคย ให้ ใส่ปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยปีละ2 ครั้งผมมาเจอนี่แหละครับคือกรดซิลิคอนผมใช้มา3-4 ปีแล้ว แต่ก่อนในขุขันธ์ไม่มีผมไปขายยางอยู่คุณตลาดขุนหาญ ออกรายการทีวีผมดูทางทีวีมาตลอดรายการเกษตรครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมดูผมว่าโอ้มันน่าสน เห็นกรดซิลิคอนลงมานี่ ผมว่าน่าสนเลยผมไปถาม ผมไปถามอยู่ตลาดขุนหาญ ผมไปถาม เฮ้ยเฮียเขาก็ว่ามีกำลังลงมาพอดีเลยว่า ผมก็ลองมาใช้ดูแต่ตอนแรกๆผมก็ใช้เคมีมาตลอดแต่ผมลองเปลี่ยนดู
ค่ะ
เปลี่ยนดูมาใส่ดู ใส่ได้ผลผลิตโอ้ปีนี้ได้มากกว่าก่อนๆนะเพราะว่า
อืม
ใส่ปุ๊บผมรู้เลยว่าโอ้ปุ๋ย นี่มันดีแล้วก็มี พวกไส้เดือนอะไรเยอะด้วยนะ
อืม
ผม ครับ แล้วก็ดินร่วนซุยดีว่าโอ้ใส่แบบนี้ผมใช้มา3 ปี3 ปี 4 ปีแล้วนี่
ค่ะ
ครับแต่ก่อนผมเคยใส่ปุ๋ย เคมีผมใส่แต่ผมเปลี่ยนปุ๋ยทุกสูตรนะ
อืม
ปีหนึ่งผมเปลี่ยนปีหนึ่งผมเปลี่ยนผมว่าดูอันไหนจะได้ผลผลิตดีที่สุดนะ เลยผมมาใช้ปุ๋ยนี้ผมว่าอู้ดีที่สุดแล้วทีนี้ผม มาเผยแผ่ให้เกษตรกรที่ปลูกยางพาราเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
ค่ะ
ครับ ช่วงแรกๆเขาไม่ค่อยเชื่อพอดีไปมาไปมาปุ๊บ นี่เขาเริ่มเชื่อแล้วปีนี้ออกเยอะผมไม่อยากให้เกษตรกรแบบปลูกเหมือนกันรายได้ไม่ดีแต่ผมอยากให้รายได้ดีทุกๆคนนะช่วงแรกๆผมกรีดดูในกระเพาะในกระท่านเนี่ย
ค่ะ
ผมใส่ปุ๋ยเคมีใบมันสวย
ฮะ
ครับดูผมใส่อาทิตย์หนึ่งผมดูที่ใบได้ใบมันสวยเขียว
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีนะเฉพาะปุ๋ยเคมีแต่ผมมาใส่กรดซิลิคอนนี่
ค่ะ
ผมใส่อาทิตย์หนึ่งดูไปใบไม่มีออกเลยนะ
อืม
แต่ผลผลิตน้ำยางมันออกดีจริงๆนะครับผมว่า
อืม
ออกดีจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าผมเคยดูรายการที่ว่าจากถ้วยเป็นกะละมังเลย <laughs> นี่แหละครับครับ
<laughs> อันนี้ก็เพียงมีดเดียวนะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้กรีดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
กรีดเมื่อเช้าเนี่ยสงสัยเมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้าเนี่ย นี่ออกมากนะแต่ว่าก็มีข้อแนะนำทีหลัง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าอาจจะต้องให้ทางคิดช่วยถามคุณสุกัญญาเขาว่าหลังจากที่คุณ
ค่ะ
สมนึกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อยากจะใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนครับก็ไปหาปุ๋ยโน่นไม่มีตัวแทนที่นี่ไงก็ไปอยู่ที่ขุนหาญ
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้ก็คุณสุกัญญาก็เข้ามาได้ยังไงฮะ
ค่ะคุณสุกัญญามาแนะนำกับ
นะครับ
พี่สมนึกได้ยังไงคะ
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วลุงสมนึกเป็นคนแนะนำทางร้านเองค่ะ
อ๋อ ตรงนี้พอเกษตรกรเอาไปใช้เนี่ยผลผลิตได้เพิ่มมากขึ้นในฐานะที่เป็นผู้แนะนำหรือว่าเป็นคนหาปัจจัยให้เกษตรกรเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ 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 รู้สึกว่าที่ลูกเกษตรกรเอาไปใช้แล้ว ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันดีมันเพิ่มขึ้นผลผลิตเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกๆทุกๆพืชอย่างในมันเนี่ยก็เขาบอกว่าก็จะได้เยอะขึ้น
ค่ะ
เมื่อกี้ได้ถามบอกว่าปีแรกๆที่ปลูกนะกิโลละ15
ด้วยกัน
บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็คง คิดว่าไม่ไหวแล้ว ได้หลังมันมี2ปัจจัยฮะคุณกิฟ
ค่ะ
คือว่าราคายางดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ได้ใช้ปัจจัยที่ถูกต้องผลผลิตเพิ่มขึ้นได้2เด้งไง
ค่ะ
ได้น้ำยางมากขึ้นนะราคาสูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
ก็เอาถือว่าขึ้นมาดีหมดเลย
ค่ะ
ผมคิดว่าที่คุณสมนึกได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องปลูกยางมาแล้วก็ใช้ปัจจัยมาตลอดใช้ปุ๋ยเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาเจอปุ๋ย